สวัสดีค่ะท่านผู้ชม มื้อนี้แววน้อยสิมาเฮ็ดเมนูแซ่บๆ นะคะ ก็คือป่นเห็ดตับเต่านั่นเองค่ะ ได้มาสี่ดอกนะคะ นี่ เดี๋ยวแววน้อยจะทำการล้าง อันนี้ดอกเพิ่นแยะแล้วนะคะ แต่ว่าสีก็ยังสวยอยู่ค่ะ เดี๋ยวแววน้อยจะล้างนะคะ ตรงนี้เป็นโคลนขี้ดินนะคะ เดี๋ยวก็ใช้มีดนะคะ ตัดออกจ้า นี่ปาดออกง่ายๆ แบบนี้เลยจ้ะ ป่นเห็ดก็คือป่นคล้ายๆ น้ำพริกทั่วไปล่ะค่ะ หรือว่าตำน้ำพริกเห็ดนั่นเองนะคะ แต่ว่าเป็นเห็ดตับเต่า แววน้อยเว้าทั้งภาษากลางและภาษาอีสานนะคะ เดี๋ยวเราทำการล้างนะคะ เดี๋ยวอันนี้เก็บทิ้งเลยค่ะ ทำการล้างกันเลยจ้า ขอล้างดอกเล็กๆ ก่อนนะคะ ล้างง่ายค่ะทุกคน ตกซ้ำ เดี๋ยวสิล้างใส่ถ้วย ล้างใส่ถ้วยก่อน ล้างถ้วยสะอาดสะอาด ถูขี้ดินออกนะคะ ขี้ดินนี้มันเป็นขี้ดินจากธรรมชาติที่ว่ามันมุดออกจากดินขึ้นมานะคะ ก็จะไม่สกปรก แล้วก็นี่ล้างด้านขอบแบบนี้นะคะ ล้างเสร็จไปแล้วสองดอก นี่ดอกที่สาม ทำได้หลายเมนูนะคะ แต่ว่าตำป่นตำแจ่วนี่แววน้อยเพิ่งจะเฮ็ดครั้งแรกนี่แหละจ้า เพราะก่อนหน้านั้นแววน้อยก็ทำหมกเห็ด แกงเห็ด ผัดกะเพราเห็ด อุ้ย หลายเมนู ล้างไม่ยาก เสร็จแล้วจ้ะ อุ้ย หยินน้ำออกก่อน เสร็จแล้วเรียบร้อย ดอกสวยๆ พอล้างเสร็จนะคะ แววน้อยก็จะมาทำการหั่นเป็นชิ้นค่ะ โอ้ เหลือง หั่นแล้วก็ใส่ถาดไว้นะคะ อันนี้คือด้านหลังของดอกเห็ดนะคะ ส่วนนี้จะเป็นด้านหน้าจ้ะ โคนก็อย่าทิ้งนะคะ ใช้ได้เหมือนกัน เราจะหั่นตามขนาดพอดีนะคะ ไม่เล็กและใหญ่เกินไปนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวเราจะตำยากค่ะ หั่นให้เสร็จครบทั้งสี่ดอกนะคะ ที่แววน้อยเตรียมมานะคะ แล้วเราจะไปทำขั้นตอนใดต่อไปนั้นก็ติดตามรับชมต่อไปเลยจ้า เสร็จแล้ว น้อยก็หั่นเห็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมที่จะทำขั้นตอนต่อไป ต้มน้ำค่ะ รอน้ำเดือดนะคะ ปิดฝาหม้อ น้ำจะได้เดือดเร็วขึ้นค่ะ เปิดฝาหม้อนะคะ โห น้ำก็เริ่มเดือดแล้วนะคะ ร้อนแล้วนะคะ แล้วแววน้อยก็จะใส่เห็ดลงไปค่ะ ลงไปต้มนะคะ ไม่ต้องคนนะคะ ใส่เห็ดแค่นั้นก็ออกสีแล้วนะคะ ออกเป็นสีน้ำตาลเห็นไหมคะทุกคน เป็นสีธรรมชาตินะคะ เทลงไปเลยจ้า อ้าว แล้วแววน้อยก็จะปิดฝาไว้นะคะ แง้มไว้นิดนึงนะคะ ต้มประมาณ 10-15 นาทีค่ะ แววน้อยจะเช็คเห็ดนะคะ ว่าเห็ดสุกหรือยังนะคะ เพราะว่าก็ได้เวลาที่แววน้อยกะไว้แล้วค่ะ สุกแล้วค่ะทุกคน จากนั้นนะคะ แววน้อยก็เตรียมกระชอนนะคะ เพื่อที่จะเทเห็ดลงไปนะคะ ที่เราต้มนะคะ ล้างออก เห็นบ่น่ะ สีน้ำตาล สีเห็ดธรรมชาติ เทหมดเกลี้ยงเลยค่ะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ ก็เทน้ำล้างอีกทีหนึ่งนะคะ มันร้อน อันนี้น้ำที่กรองแล้วนะคะ น้ำสะอาดจ้า ปล่อยให้สะเด็ดน้ำนะคะ เดี๋ยวแววน้อยจะใช้หม้อนะคะ ค้างไว้นะคะ เพื่อที่จะให้สะเด็ดน้ำนะคะ หลังจากนั้นนะคะ แววน้อยจะนำพริกหอมกระเทียมนะคะ มาคั่วพริกค่ะ ตั้งกระทะนะคะ ให้ร้อน นำพริกชี้ฟ้าแล้วก็หอมแดงนะคะ ลงไปคั่วก่อนนะคะ พริกแล้วก็หอมแดงนะคะ เริ่มจะสุกแล้วนะคะ กลิ่นหอมเลยค่ะ เมื่อหอมแล้วก็พริกนะคะ โดนไฟนะคะ ตอนนี้แววน้อยจะใส่พริกป่าและก็กระเทียมลงไปนะคะ ใส่ทีหลังเพราะว่าเดี๋ยวมันจะไหม้นะคะ ถ้าเราใส่ลงไปพร้อมกัน รับรองป่นเห็ดหรือว่าน้ำพริกเห็ดตับเต่าแซ่บแน่นอนค่ะ มื้อเนี้ย อยากรู้ว่าใส่อะไรบ้างต้องชมให้จบคลิปนะคะ ท่านผู้ชม แววน้อยขอฝากกำลังใจและการติดตามรับชมด้วยนะคะ ใส่พริกสองอย่างเลยค่ะ แววน้อยก็จะคั่วพริกหอมกระเทียมแค่นี้นะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวไหม้ค่ะ ปิดเตาแก๊สได้เลย เสร็จแล้วจ้า ป่ะ เตรียมตำพร้อมกันเลยนะคะ เทพริกที่คั่วลงไปเลยค่ะ แล้วก็ตำ หอมพริกที่ขั่วมากเลยค่ะ ทั้งหอมทั้งกระเทียม เข้ากัน แฮ่งใส่พริกป่า พริกอีป๊อบนี่แฮ่งแซ่บ ผู้ใดจะเอิ้นพริกอีป๊อบก็ได้นะคะ หรือว่าพริกป่า พริก เพีย เห็นบ่ แดงจึ่งขึ่ง ตำพริกเสร็จแล้วนะคะ แววน้อยก็จะเทเห็ดตับเต่านะคะ ที่ว่าเฮาต้มน้ำร้อนลงไปนะคะ สะเด็ดน้ำเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ตำซั่วนะคะ ซั่วเห็ดที่เฮาต้มนะคะ แล้วก็พริกที่เฮาขั่วนะคะ ตำซั่วให้เข้ากันค่ะ ตำเห็ดก็ได้ที่แล้วนะคะ ก็จะเป็นต่อนนำนะคะ แล้วแววน้อยก็จะใส่มะเขือส้มลงไปค่ะ ตำมะเขือส้ม นี่ค่ะ แววน้อยก็บี้แล้วก็ตำมะเขือส้มแล้ว จากนั้นนะคะ แววน้อยก็จะใส่ต้นหอมหั่นค่ะ ใส่ลงไป ใส่ผักชีลงไปค่ะ ตามด้วยผักแขวเลื่อยค่ะ หรือว่าผักหอมเปรย์ ผักชีใบยาว นั่นล่ะ ชื่อเดียวกันนะคะ ใส่ลงไปแล้วก็สุกๆ แปลว่าตำเข้าหากันค่ะ จากนั้นนะคะก็ปรุงรสด้วยผงนัวค่ะ ปรุงรสด้วยน้ำปลา แล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำปลาร้าต้มสุกจ้า แล้วก็ซั่วลงไปค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็บีบมะนาวลงไปค่ะ ตามที่เราชอบเลยจ้า แววน้อยขออนุญาตใส่มือบีบนะคะ ทำกินครอบครัวค่ะ เสร็จแล้ว ซั่วๆ ลงไปค่ะ แซ่บละ ตอนนี้แววน้อยก็ปรุงรสเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขออนุญาตชิมค่ะ นี่ มาชิมพร้อมกันเลยค่ะ แซ่บ พร้อมเสิร์ฟ เสร็จแล้วค่ะ พร้อมเสิร์ฟ ป่นเห็ดตับเต่า หรือว่าน้ำพริกเห็ดตับเต่า พริกขั่วค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ถ้าท่านผู้ชมท่านใดชอบคลิปนี้ แววน้อยขอฝากกดไลค์ กดซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคลิปรวมแววน้อย Channel ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้แววน้อยขอลาท่านผู้ชมไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ น่ากินไหมคะทุกคน มาเด้อ มาเด้อ มากินข้าวนำแววน้อยค่ะ แซ่บๆ นัวๆ เลยจ้า